ไอ้เพชร ทุกคน ไอ้เพชรผัวจำปาพี่ๆ บาปกรรม ฮะ มึงขโมยของใช่ไหม กูเห็น กูตำรวจมาจับมึง ฮะ ไอ้เพชร ฮะ มึงคิดว่ากลัวมึงเหรอ ไอ้กลัวเพชร มึงเจอนี่ไหม กูพกมาพอดี
มึงได้มายังไง เอามาจากไหน
มึงอยากรู้ไหมล่ะ มึงจำมันได้ใช่ไหม กระเป๋าใคร มึงจำได้ใช่ไหม มึง มึงไม่อยากรู้เหรอ ฮะ มึงไม่คิดถึงเขาเหรอ ลูกเมียมึงอะ มึงไม่คิดถึงหรือไง ฮะ เพชร เพชร
สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเข้ามายังป่านะครับ ลึกแห่งหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าเป็นป่าที่มี เขาเรียกว่ามีน้ำ มีป่าที่เป็นธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็มีความอาถรรพ์มากมายที่นี่ สิ่งลี้ลับมากมายนะครับ ผมเข้ามาตามร่องรอยของกลุ่มนะ กลุ่มของพวกของนางดวงฤดีที่ยังหลงเหลืออยู่พี่ พวกมันเยอะมากๆ ทุกคนนะครับ พ่อดวงฤดีเนี่ย เท่าที่ผมสืบประวัติมาเนี่ย เป็นมาเฟียนะ ในป่าในดงนี่แหละนะครับ ก็คือเป็นขาใหญ่คนหนึ่งที่มีลูกน้องนะ ลูกหาเยอะมากๆ ทุกคน ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ไม่เบาเหมือนกันนะครับ ถึงว่านี้ดวงฤดีเนี่ยสามารถเรียกคนกลุ่มผู้ชายหลายคนเนี่ย มาปกป้องแล้วก็มาทำร้ายพวกเราทุกคน ก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่พ่อเขาได้ทำไว้ให้นะ ตอนตายไปแล้วก็ยังเหลืออยู่นะ ก็คือแบบคนนับถือแล้วก็สืบทอดกันไปเรื่อยๆ ทุกคนนะครับ <coughs> วันนี้ผมตามล่านาง ผมจะจับนางมาให้ได้ พี่ๆ FC เม้นมาเลยว่าให้จัดการที่ต้นตอนะครับ แต่การที่เข้าถึงตัวดวงฤดีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายพี่ๆ FC นะ นางมีคนดูแลแน่นหนา แล้วก็นางเนี่ยเฉลียวฉลาดมากนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแบบเป็นผู้หญิงใสๆ ซื่อๆ นะ แต่ว่ารับความลึกของเขาแบบเขาเรียกว่าอะไร เรื่องลึกๆ ของเขาเนี่ย แบบโหดร้ายมากนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินทางตามล่านางครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ถ้าเจอพวกเขาเนี่ย ถ้าเจอลูกน้องมันเนี่ย ผมจะไล่เด็ดหัวทีละคนนะพี่นะ กำไลพ่อปู่ท่านท้าวเนี่ยให้ผมมาแล้วนะครับ ขอให้ผมเดินทางปลอดภัย แล้วก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็ซัพพอร์ตผมโดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือใครไม่สะดวกไม่เป็นไร สามารถกดข้ามได้นะครับผม โอเคทุกคน ไปล่านางดวงฤดีกัน ล่าสุดมันก็ปั่นหัวน้องนินอะจนน้องนินนะหลงเชื่อมันนะพี่นะว่าพวกเราอะหลอกใช้อย่างงู้นอย่างนี้ หลอกน้องนินนะจนน้องนินนะเชื่อแล้วก็มาทำร้ายพวกเรานะครับ ผมก็โดนมารอบหนึ่งนะแรงน้องนินเยอะมากๆทุกคนตอนที่น้องโมโหนะมีแสงออกมาจากตัวด้วยนะพี่ ทุกคนครับ ผมเดินเดินอยู่นะ มีเสียงของกลุ่มชายดังออกมาในป่านี้ ผมได้เบาะแสมาจากคนเดินป่าที่เห็นพวกกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งนะครับ ตั้งแคมป์ในป่าแล้วก็พูดคุยกันเสียงดังมากๆ ซึ่งพี่คนนั้นเขามาบอกผมว่าเขาไปเจอกลุ่มคนนี้มานะ ไปดูให้หน่อยเป็นใครนะเขากลัวเป็นอันตรายต่อคนเดินป่านะพวกมันมีท่าทีแปลกๆ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรคำพูดคำจาที่แบบว่าเหมือนกำลังไล่หลักดักรอคนนะดักรอใครนี่แหละนะพี่นะป่าที่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นป่าที่พวกมันสามารถแอบแล้วก็กบดานที่นี่ได้ง่ายๆนะ ป่ากว้างใหญ่นะ ป่าไผ่นะ <coughs> พวกมันสามารถอยู่รอดได้เพราะว่ามีน้ำนะครับ น้ำตกที่มีอยู่ตลอดเวลานะครับที่นี่นะฮะมันจะมีช่วงที่หาหน่อไม้พี่ FC คนจะเยอะมากในป่าเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าชาวบ้านเนี่ย หาหน่อไม้กันเนี่ยคือแบบลั่นป่านะ มันก็ทำให้ไม่เหงานะ แต่ว่าข้อเสียคือมันปะปนกับคนที่ไม่ดีด้วยนะครับนะ มันปะปนกันไปนะครับ เดี๋ยวเรื่องดวงดีเคลียร์เสร็จ ผมจะจัดการไอ้เพชรนะ ผัวใหม่น้องจำปานะพี่นะ มันทำเรื่องไว้เหมือนกันนะครับ ล่าสุดนะพี่ๆนะเป็นแบบพวกขโมยหัวขโมยนะขโมยของในที่ที่แบบศักดิ์สิทธิ์นะ ของเก่าๆของที่สามารถขายได้มันขโมยไปขายพี่แบบแย่มากๆนิสัยแบบว่าป่าเถื่อนนะคนนะงานการไม่ทำพี่ๆขโมยของแล้วประเด็นคือจำปาก็ไม่รู้ทุกคนจำปาก็หลงเชื่อผู้ชายง่ายเกินไปนะรักผู้ชายแบบไม่งงหัวไม่ขึ้นนะไม่หูลืมหูลืมตาทุกคน โอเคทุกคน ตอนเนี้ย ผมก็มาเจอ ร่องรอยหลายอย่างของ ผู้คนที่ นะ ทำไว้ทุกคนนะเป็นฝีมือของคนแน่นอนนะครับ ผมเนี่ยพยายามหามองนะว่ามันอะจุดกองไฟหรือว่ามีควันไฟตรงไหนหรือเปล่านะกลิ่นควันไฟเนี่ย มันลอยเข้ามาชัดเจนมากนะครับ แต่ยังหาไม่เจอทุกคน นะไม่รู้ว่าตรงไหนนะ ผมเชื่อว่ามันอยู่ตรงนี้แหละนะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลหรอกนะครับ เส้นทางการย่ำพื้นให้แบบ เป็นร่องการเดินเงี้ยทุกคนดูดิ มันไปได้เรื่อยๆพี่นะ เป็นเส้นทางการเดินของพวกมันหรือเปล่า นะครับ อยู่ๆลมก็พัดทุกคน ผมล่าตัวมันต่อนะผมได้กลิ่นควันไฟเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันทุกคน นะรอดูควันไฟลอยขึ้นมาจาก เหนือท้องฟ้าเนี่ยมันจะมีควันไฟแน่นอนนะ เฮ้ยทุกคน เสียงตะโกนมาจากด้านล่างดังมาก กลุ่มพวกมันหรือเปล่า ได้ไหมพี่ซี เฮ้ย หาทางลงไปก่อนนะพี่ หาทางลงก่อนนะครับ เสียงดังมาจากด้านล่างเลยพี่นะ ผมเชื่อว่าจะเป็นกลุ่มของพวก นาง ดวงฤดีแน่ๆนะครับ ดังมากพี่ ตอนนี้ผมตามเสียงมันไปเรื่อยๆพี่ นะครับ ยังไม่เจอ วี่แววทุกคน การตั้งแคมป์ตรงนี้ทุกคนนะ เจอกันตั้งแคมป์ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่า มันย้ายที่ไปนานหรือยังนะครับ ถึงบริเวณน้ำตกแล้วนะ แต่พวกมันอยู่ไหน ผมเดินมาด้านล่างแล้วมาหาพวกมันนะ ล่ามันให้ได้นะครับ สิ่งที่มันทำกับพวกผมนะครับ มันทำกับพวกผมแบบแสบปวดมากเลยพี่นะ ล่าไปเรื่อยทุกคน เก็บมันทีละตัวผมจะไม่ยอมปล่อยนะ น้องอ๋อมก็โดนพวกมันทำร้ายเหมือนกันทุกคนนะ ดีนะที่น้องยังพอมีความสู้กับมันได้อยู่นะครับ ไม่งั้นนี่เสร็จมันแน่นะครับ ไปกันต่อ นี่ครับ ผมเดินมาบริเวณที่เป็นน้ำแล้ว ผมก็มาเจอกับเบ็ดนะครับ ที่ปักไว้อยู่ทุกคนนะ ไม่รู้ว่าใครทำไว้นะ น่าเป็นฝีมือของคนเดินป่าหรือไม่ก็ไอ้พวกที่กลุ่มโจรป่าที่ใช้เบ็ดในการหาอาหารนะ แต่ว่ามันติดอยู่ทุกคน ไม่รู้ติดอะไรนะ ติดแน่นมากนะครับ ติดหินหรือเปล่านะ มันน่าจะหาอาหารโดยการใช้เบ็ดตรงนี้ แล้วก็ทิ้งไว้เพราะมันติดนะ ผมรู้เบาะแสแล้วนะ เพราะมันเอาตัวรอดโดยการตกเบ็ดพี่นะครับ นี่ เห็นไหม พวกกลุ่มดวงฤดีหรือเปล่านะครับ ตอนเนี้ยผมเข้ามาเนี่ยเพื่อต้องการจะเจอพวกมันมากๆนะ แต่พวกมันน่ะกบดานแบบเนียนมาก ผมหาไม่เจอตอนนี้ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทุกคนนะ พยายามจะหามากๆนะ เป็นเบ็ดไม้ไผ่ทุกคน แต่รู้สึกว่าตรงนี้จะมีทางขึ้นนะทุกคน ไม่รู้ว่าทางขึ้นไปไหนนะ สูงมาก เนี่ยร่องรอยเป็นการทางขึ้นไปข้างบนนะ <coughs> ผมแค่จะอยากรู้แล้วมันคืออะไรข้างบนนะ มาเจอรองเท้าด้วยนะครับ มันเริ่มมีอะไรแปลกๆมากมายที่นี่ละทุกคนครับ ผมว่าต้องมีคนอยู่แถวนี้หนึ่งคนนะ หนึ่งถึงสองคนนะครับ อาศัยที่นี่นะ กบดานที่นี่นะครับทุกคน <coughs> ไม่เป็นพวกของดวงดีก็พวกใครสักคนนะ กลุ่มคนเดินป่าหรือเปล่านะครับ มันต้องอยู่นะทุกคน ผมว่ามันต้องอยู่นะ
มึงออกมา มึงอยู่ไหน ไม่ต้องแอบกู กูรู้มึงอยู่นี่นะ กูรู้ มึงออกมา ออกมา กูรู้มึงอยู่นี่ มึงออกมา ตามหาตั้งแต่เช้าเนี่ย ผมเริ่มเจอร่องรอยนะ เป็นเบ็ดตกปลารองเท้าต่างๆนะ กองไฟที่เหมือนจะตั้งแคมป์ทุกคนนะครับ ออกมา ได้ยินเสียงกูก็ออกมา กูเข้ามาถึงถิ่นมึงละ กูไม่กลัวพวกมึงสักตัวนะ มึงออกมา ออกมาสิ กูรู้มึงอยู่แถวนี้ ไม่ต้องแอบกู ไม่ต้องกลัวกู กูไม่เก่งขนาดนั้น แต่กูมีความเป็นลูกผู้ชาย <coughs> พวกมึงอะ ถ้าตัวตัวกูอะได้หมด มา กูบอกเลย มา ทุกคนครับ ตอนเนี้ยผมไม่เจอแล้วนะว่ามันไปอยู่ไหนกันหมด แต่ผมเจอร่องรอยหลายอย่างนะ เหมือนเป็นข้อ เขาเรียกว่าอะไร ข้อสงสัยให้เราได้เห็นมันง่ายขึ้นทุกคนนะครับ นะ มึงอยู่ไหน มึงออกมา กูได้หมดอะ ตัวตัวออกมา เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เพชร ทุกคน ไอ้เพชรผัวจำปาพี่ ผัวน้องจำปานะ มึงมาทำอะไรที่นี่วะ ฮะ มึงมาทำอะไร
นี่มันเป็นแหล่งหากินของกู
มึงอยู่ที่นี่ไม่ได้นะเว้ย ฮะ มึงทำร้ายชาวบ้านหรือเปล่า เพชร มึงหัวขโมย กูเห็นว่ามึงขโมยของนะ ชั่ว บาปกรรม ฮะ มึงขโมยของใช่ไหม กูเห็น กูตำรวจมาจับมึง ฮะ เพชร ฮะ มึงคิดว่ากลัวมึงเหรอ ไอ้กูเพชร มึงเจอนี่ไหม กูพกมาพอดี
มึงได้มายังไง เอามาจากไหน
มึงอยากรู้ไหมล่ะ มึงจำมันได้ใช่ไหม กระเป๋าใคร มึงจำได้ใช่ไหม มึง มึงสัญญาใครไว้ ฮะ มึงสัญญาใครไว้ กระเป๋าใบเนี้ยมึงทำไว้ใคร มึงจำได้ไหม เขาตามหามึงอยู่ไอ้โง่ มึงหลงจำปาจนหัวไม่ขึ้น ไป
ไป
ไอ้เพชร มึงกล้าตีกูวะ มึงหลงจำปาจนงูหัวไม่ขึ้น ไอ้โง่ กลับไปหาลูกเมียมึง ลูกเมียมึงรออยู่ มึงได้ยินกูไหม ฮะ เฮ้ย มึงเอางี้กูเหรอ ฮะ มึงเอางี้กูเหรอ <coughs> มึงไม่อยากรู้หรอว่ากูได้มายังไง ฮะ มึงไม่อยากรู้เหรอ ฮะ มึงไม่คิดถึงเขาเหรอ ลูกเมียมึงอะ มึงไม่คิดถึงหรือไง ฮะ ลูกเมียมึงรอมึงอยู่ ไอ้โง่ <coughs> หลงเมียน้อยจนโงหัวไม่ขึ้น ฮะ เนี่ย เขาเจอกู เขาเล่ากูฟังหมดแล้ว เนี่ย มึงสัญญาเขาไว้ว่าไง ฮะ กลับไปหาเขาเถิดนะ คิดใหม่ มึงคิดใหม่ไรเพชร ฮะ ถ้ามึงยังไม่หยุด กูเข้าไปกระทืบมึงนะ มึงเอางี้กูใช่ไหม ฮะ เฮ้ย เพชร มึงไปไหน เฮ้ย เพชร
มึงมา
หนีไปไหน
เฮ้ย มาดิ
ไอ้เพชร
โอ้ย โอ้ย มา มา
เพชร เฮ้ย จับกู กูเล็กจับขนม กูเล็ก กูเล็กน้อง ทุกคน มันหนีผมไปแล้ว มึงลงมา อุ้ย เฮ้ย มึงรอบกัดนี่หว่า หน้าตัวเมีย ออกมา กูไม่กลัวมึง มึงออกมา มันขึ้นไปข้างบนทุกคน มันปีนเถาวัลย์ขึ้นไป มันไต่ขึ้นไป ทุกคน ไวมากนะ โอ้ <coughs> มันเจอกระเป๋าเนี่ยทุกคน มันเจอปุ๊บเนี่ย มันรู้เลยว่าของเมียมันนะ มันจำได้ <coughs> นะ ทำไว้ให้เมียมันนะ มึงออกมา กูจะไล่ล่ามึง กูจะลากคอมึงกลับไปหาลูกเมียมึงให้ได้ มึงจำคำพูดกูไว้ แล้วมึงรู้จักกูแน่ กู จำชื่อกูไว้ เล็กตะนาวศรี มึงจำชื่อกู เล็กตะนาวศรี เฮ้ย มึงอย่าเก่งจะออกเสียง มึงเอาตัวมึงออกมา มันอยู่ข้างบนนี่แหละนะ แล้วมึงรู้จักกูแน่ เล็กตะนาวศรี เออ มึงท้าทายกูเข้าไป ไปทุกคน ไล่เพชรกันนะ มันต่อกรพอดีนัก <coughs> จะลากคอมันกลับไปหาลูกเมียมัน